สบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้น สุวันนะพน Channel เนาะหลังจากที่เราไปรับแม่คลิปเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นก็ มีของฝากของต้อนมาจากเมืองหลักซาวเนาะแดนลาวก็มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอาหารเฮ็ดกินกันเนาะ แม่เอาอิหยังมาก่อนแม่ ฮะ
หัวบุญ
โอ้แม่ก็บ่ทันได้ทราบผมเนาะ
นอแย่
เนาะแย่เนาะนี่เนาะแม่เอามา ที่เป็นธงตัวนั้นเราก็ได้ซอย ซอยแล้วก็แช่น้ำเนาะตัวนี้ได้แช่น้ำไว้
บ่ใช้น้ำจะฟาด
ถ้าบ่แช่น้ำแม่ว่ามันจะฟาดก็คือเอาแช่น้ำเพื่อเอาอย่างหรือว่าตัวที่ฟาดๆมันออกนะเราแช่ประมาณสัก15นาทีหรือว่า20นาที ถ้าเป็นไปได้แช่สัก30นาทีมันจะดีเลย
ด่างตรงน้ำจะค่อยฟาด
ล้างน้ำสะอาดประมาณ2น้ำนะแม่ว่านะ แล้วก็ของฝากอันนี้เป็นข้าวหางบ้านเราเอิ้นข้าวหางข้าวที่แบบเพิ่นไปเอาอันตอนที่ ประมาณ มันจะกลายเป็นน้ำนมน้อยนึงอะนะเป็นเม็ดฮะแล้วก็เอามานึ่งทั้งอันนั้นเลยเด้ นึ่ง ทั้งเมล็ดเลยทั้งกากมันเนาะแล้วก็ มันก็จะ จากนั้นเราก็ไปตำแล้วก็ มาสีแล้วก็เป็นเม็ดนี้กินแซ่บหอม ตอนนี้ก็เราก็เฮ็ดกินกับน้องสาวเนาะ หันหน้าไปนะ อันนี้ก็น้องทอนเนาะ เพิ่นก็อันนี้เช่นหยัง
จะเฮ็ดแกง
เฮ็ดแกง
ต้องคั่วกระดูกก่อน
แกงใส่มันกินบ่
แม่น
อันนี้ก็กระดูกหมูเนาะหมูช่วงนี้ก็แพงเติบเพราะว่าอยู่ลาวนี่ ผลกระทบนี่ หลายอย่างเนาะก็ราคาซีนเนาะราคาซีนหมูขึ้น จากราคา40ปลายนะ45,000 ก็ขึ้นมาเป็น50
หลังจาก
50ปลาย55,000เพราะว่า ส่วนลาว ส่วนหลายแม่ค้าอยู่ลาวแล้วเขาจะฉวยโอกาสเนาะว่าอันเงินบาทขึ้นแหละ เงินบาทขึ้นมีผลกระทบมีอิหยัง ทั้งที่เนาะชิ้นหมูเนาะก็ผลิตอยู่ในลาวก็บ่ฮู้ว่า คือขึ้นหลายแท้กระดอกกระเดี้ยนะ แล้วก็เรา ตัวนี้เราก็เป็นชิ้นกระดูกเนาะกระดูกเพื่อ ดัดแก้คาวเราก็ คั่วมันก่อนเนาะให้มันกลิ่นคาวมันออกตอนนี้เราก็ใส่หัวขิงไคเนาะแล้วก็ มะเผ็ดมันไหม้พอแล้วเอาน้ำใส่เนาะ <coughs> ตัวนี้เราได้เตรียมอย่างเนี้ยได้ใส่อันนั้นข้าวเบื่อป่ะ
บ่ได้ใส่
ไม่ใช่ จากนั้นเราก็เอาอันนั้นใส่เนาะน้ำใส่
ใส่
กินมันจะอันนั้นนิดนึงเนาะ
หอมสูง
โอ้จากต้นครัวเป็นยังไงสมัครอ่ะ หลานน้อยเป็นยังไงมาอยู่เวียง ละยังไง หัวเฮ็ด แนะนำตัวด้วยตัวเองชื่อยังเจ้าชื่อยัง
ซื้อสั่นชนะ
เราถ้าว่าภาษาลาวเราจะเข้าใจต้องว่าภาษาท้องถิ่นเนาะเท้าเจื้อเลย บ่
ตัดกันนะ
เจื้อ สั้นชนะ จากปีละ
5 ปี
5 ปีแล้วอ้าว5กับ3 ปีแม่นวะเลย5 ปีละ
สามปีปลาย
3 ปี4 เดือนเนาะ
เออ
เนาะ
โดยแม่
มีน้องบ่ น้องเธอเจื้อเลย
น้องจืด น้องจืดปักเก็กกอ
บักไก่ต่อ ไม่ใช่มาเพชรวะ
บ่
บ่แม่นชื่อไก่ต่อน้องสายชื่อไก่ต่อเนาะ ชี้อยู่กับอ่าวเลยบ่ เมื่อใดกลับบ้านเมื่อเลยกลับบ้าน ยังบ่อยากกลับเนาะ
มือหน้า
อย่าเมื่อหน้าขึ้นเฮือนเมื่ออ่าวเลยจ้ะ
มือกิน
คืนนะอันนี้ก็เป็นหลานชายเนาะที่มาแต่บ้านมากับแม่มื้อก่อนที่เอาไปหับเนาะ ก็ดื้อหลายเว้าบ่อยากฟังปานใดปานว่าสิมาอยู่จนเรียนจบจนใหญ่เพิ่นสิกลับเพิ่นว่าได้ <laughs> นี่แหละเด็กน้อยเนาะ เฮาก็รอท่าเนาะให้กระดูกมันสุกแล้วก็ค่อยเอาอัน ตรงหัวบุ่นน่ะใส่เนาะ เฮาก็รอท่าแหน่จักหน่อยเนาะ หลังจากที่มันฟดแล้วเราก็ซ้อนซอฟองตัวนี้ออกเนาะ ออกทิ่มเลย เพราะว่ามัน จะเป็น บ่แซ่บเนาะเอาบ่เอาออก โอเค ซ้อนออกนิดจักหน่อย แบบนี้เนาะ เราก็สิ อันนี้ใส่เลยเด้อ ใส่ลงไป หัวแย่ หัวบุ่นหัวทุน อยู่ทางอันรักษาก็จะหลายเลยพี่น้อง เพราะว่า อันมันเป็นดอยเด้ มันจะอยู่บนดอยเนาะอยู่แคมน้ำ นี่ ก็ อ้นก็บ่ได้กินตัวนี้เนาะ นออันนี้เนี่ย มาหลายปีเติบไปแล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้ง เพราะว่าเมื่อบ้านเนาะก็บ่ได้ค่อยได้เมื่อ ก็ปีหนึงก็ จะเมื่อเทื่อหนึ่งเนาะแต่ก็จะเมื่อในช่วงเดือน 4 เดือน 5ก็คือสงกรานต์เนาะสงกรานต์ปีใหม่เราก็เมื่อเพราะว่าเราอยู่นครหลวงเราก็หาเงินเนาะ หาเงิน เพื่อที่จะ ส่งน้องเนาะส่งน้องส่งสาวเรียนสองคน ตอนนี้ก็ จบคนหนึ่งละจบ ปริญญาตรีผู้หนึ่งเนาะก็คือผู้ซื้อทอยเมื่อกี้นี่ล่ะ ก็จบไปแล้วแต่ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียก แล้วก็เหลืออีกผู้หนึ่งเนาะชื่อว่านิด เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราจะมาเฮ็ดรีวิวเกี่ยวกับครอบครัวของอ้นเนาะว่ามีผู้ใดแน่แล้วก็ ไผโสดไผแต่งงานหรืออิหยังเนาะเราก็จะมารีวิวครอบครัวกันจะเป็นคลิปหน้าคลิปนี้เราก็ มาเฮ็ดตัวนี้ก่อน เนาะเฮ็ดแกะตัวนี้ก่อน ตอนนั้นเราก็คนๆปะไว้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยเราก็มาปรุง พอตัวนี้สุกก็ค่อยมาปรุงก็ได้ ก็เมนูนี้เฮ็ดก็บ่ได้ยากปานใดเนาะก็ง่ายๆเนาะ แต่ว่าความแซ่บของหน่อตัวนี้มันจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว มันจะแซ่บเดี๋ยวเราค่อยมากินกันทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รสชาติ นัวขนาดเลยปรุงก็บ่มีหยังหลายมีแต่เกลือแล้วก็แป้งนัวใส่เท่านั้นจบพี่น้องเดี๋ยวมาตักออกไปกินกันเลย
แซ่บอร่อยเด้อ
นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นหน่อต้มที่แม่เอามาวานนี่แล้วก็อันนี้เป็น แจ่วกะปิ แจ่วกะปิ
โอ้ย หนองมึงอะ
นุ่ม มันเป็นข้าวหาง ข้าวที่เรา ว่าไปเมื่อกี้
มึงเอาเข้ากองเพื่อนซะ
ต้องแซ่บแน่นอน
ซาบูมึงนะ
อาจเป็นในห้อง
โอ้ยก็งงนะไม่ลูก
โอ้
ได้
แซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินอันนี้ หน่อบุญเนาะ นี่
น้ำกินมะม่วง นี่นะ กินมะม่วง
กรอบโอเค
เขากลัวป่ะใช่ไหม
ก็ว่าป้านึก
ต้องแซ่บ ต้องลองต้องลอง
วันนี้เปิดกี
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บเนาะ อยู่บ้านกินประจำเนาะแต่ว่าอยู่เวียงนี่ แม่มาถึงได้กิน
อืม
อยู่เวียงบ่มี
อืม
นี่
มักเยอะกว่าหันบ่มี กินมักเยอะซะ มันน่าจะกือมือ
ครับ
อืม
อร่อยจริงๆนะเนี่ย
ทำไมกูเปลี่ยนล่ะ
เอามากินนอ
ไม่ที่เขียนยาว
ลองกระดูกนะ กระดูกหมู
ย้ายมันรถเก้
โดดเลย
รถกินเก้ เก้
แม่มีอยู่บุกไหม
โอ้ครับ กลมกล่อมเนาะ
โอ้
ขี้หมูก็จะเข้ากับ
เจออันหนึ่งเลย
อันนี้เนาะอันนี้เนาะ
เจอตัวอันนี้
เข้ากันอ้ำล่ำเลยพี่เนาะ
ยืมเดียวโบเดียวอินเลย
เนาะ
เด้
อืม ครับครับ
ตัวนั้นอินเก้แต่ อินเตอร์กะ
เนาะเขาก็กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ น้อง อันนี้กับน้อง อันนั้นหลาน ผมชายเนาะ
เออ
ไม่ได้แซ่บป่ะ
สุดยอดเลย
แซ่บป่ะ
เยอะไปสุดยอดเออ <laughs> สุดยอดเข้าตาเลยครับ
สุดยอดครับ
นี่เนาะข้าวแกงหัวบุญ
อุ้ย เข้าตา
แซ่บหลายพี่น้อง
หัวนี่
แซ่บหลายครับ
จอด
สุดยอดยังมาแต่งตาเลยเฮ้ย สุดยอดกระ
นี่เนาะ
วุจอดเด็ก
เบลอว่าไหม
อ่ะน้ำลมเลย
ได้
บั่นใจ
ที่ละ
วันที่ละ
นอนอีกพอเกิมพูดอยู่นั่น
พอดีพ่อโทรมาเนาะ พ่อคิดฮอดแม่โทรมา เพิ่นมา คืนที่สอง
บ้านเรานอนกินเดียว
โอเคเนาะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเจอกันคลิปหน้า ป้าโอนเราไปลาไปก่อนบ๊ายบาย
เออของเรา เออของเรา
นอนเป็นละ